เช็คอินวันหยุด สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ มาเจอกับทรายอีกแล้วนะคะ กับรายการเช็คอินวันหยุดครับผม วันนี้นะคะ พามาเที่ยวที่สมุยจ้า วันนี้เราอยู่กันที่หาดเฉวงนะคะ กว่าจะหาทางเข้าได้ ไม่ยากก็ไม่ง่าย เพราะว่าไม่ใช่คนพื้นที่นะคะ ก็เลยหาทางเข้ายากนิดนึงค่ะ น้ำทะเลที่นี่ใสมากๆเลยทุกคน แต่ว่าน้ำทะเลเค็มมากเลยทำไมน้ำทะเลถึงเค็ม งงมาก เพราะว่าอะไร มีเกลือหกลงไปหรือว่า อ๋อ ตากล้องฉี่ใส่แน่ๆเลย มาเล่นน้ำกันเล่นน้ำกันดีกว่า โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรามาอยู่ที่วัด พระใหญ่กันแล้วนะคะ ที่สมุยอำเภอ บ่อผุด จะพาขึ้นไปข้างบนนะคะ มีบันไดประมาณหลายขั้นมากเลยไป ตามมาจ้า ต้องแต่งตัวให้สุภาพนะทุกคน ห้ามใส่โป๊โป๊มา โอ้ขึ้นไหม มาถึงแล้วก็ต้องขึ้นไหมล่ะ มาแล้วทุกคน สงสัยว่าวันนี้เราอาจจะไม่ได้ขึ้นนะคะ เพราะว่ามีทีมงานของเราหิวข้าว เพราะว่าตั้งแต่ เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลย ทีมงานคนนั้นน่ะ คือทรายเอง <laughs> หิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลยกลัวว่าขึ้นไปแล้วอาจจะเป็นลมได้นะทุกคน ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนแล้วถ้าเกิดว่ากินข้าวเสร็จแล้วอะแล้วที่วัดอะเขายังไม่ปิดอะเดี๋ยวจะกลับมาขึ้น เพราะว่าเขามีเวลาปิดนะ เขามีเวลาปิด แต่เราจะไปหาอะไรกินกันก่อนนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เช้าเรายังไม่ได้กินอะไรเลย มื้อนี้ขอเสนอเมนู ก๋วยเตี๋ยวเรือ ที่ search เมื่อกี้หาจากใน map ก็ที่ใกล้ๆที่สุดตอนนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือคุณพ่อ ก็คือจะจากจุดที่อยู่ตรงเนี้ย ไปที่ร้านนะก็ประมาณ ในนี้ขึ้นว่า 15 นาที เดี๋ยวเราจะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือครับ ไปเลย ปิ้ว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  ถึงแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เราถึงที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคุณพ่อแล้วนะคะ อยู่เส้น อยู่ทับปุดเหมือนเดิมไม่ได้แต่ว่าเป็นเส้นบิ๊กซีนะคะ อยู่แล้วก็อยู่ถ้ามาจากทางนู้นอะอยู่เลยบิ๊กซีมาแล้วก็อยู่ฝั่งเดียวกับบิ๊กซีเลยเร็ว ร้อน ร้านเดียวกัน
สวัสดีครับ ผมเปลลูกเขียดเอ้ยไม่ใช่เปลลูกขอบเอ้ยลูกก๊อฟ วันนี้ก็มากินก๋วยเตี๋ยวเรือ แต่แน่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือคุณพ่อ
คุณพ่อก็มากับ นักร้องครับ โจ๊กเมืองเปิด
บังเอิญเจอใช่ไหมคะ
บังเอิญเจอบังเอิญเจอ
บังเอิญเจอใช่เดี๋ยวผมจะพาไปกิน ก๋วยเตี๋ยวเรือคุณแม่นะครับนะรอผมเปิดสาขาเองที่พัทลุงแล้วกัน
ทำไมต้องเก๊กเสียงหล่อด้วยอ่ะ <laughs> ทำไมต้องเก๊กเสียงหล่อ
พยายาม
สวัสดีค่ะ บังเอิญมาเจอกับพี่โจ๊กวงเปิดเหมือนกันค่ะก็เลยกล่าวว่ามือเนี้ยพี่โจ๊กเลี้ยงเพราะว่าเราอ่ะเป็น FC พี่โจ๊กมานานแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะ CF กลับบ้านไปเลยแล้ว วันเนี้ยมือเนี้ยจ่ายก่อนให้พี่โจ๊กจ่าย
พยายามอย่าจ่ายคุณผู้หญิงนะครับ เพราะว่าแฟนเขาเยอะ <laughs> อาจจะไม่ซ้ำ
ไอ้ที่ว่าเลี้ยงอ่ะได้นะครับแต่ว่าเช็คบิลที่ลูกบอลมึงเปิดนะครับอันนี้โอเคครับ
มากันนะ
มาครับ
อ๋ออีกท่านหนึ่งครับก็คือนักร้องเหมือนกันนะครับ พี่บอลวงเปิดนะครับ
อืม กูเลี้ยงทั้งร้านเลยครับ
สวัสดี ตอนนี้เราอยู่ที่หินตาหินยาย แต่อันนี้เป็นหินตา
ได้ยินใหญ่
หินยายอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราค่อยเดินไปดูค่ะ ร้อนมาก ร้อนมาก มันตามจริงมันมาได้ตอนเย็นก็มาได้ แนะนำให้มาตอนเย็นนะทุกคน
อ๋อครับ ร้อนไตโอ้
พม่าครับพม่านะครับพม่า มาแล้วครับพม่าพม่า
ทำไปได้
ที่นี่ร้อนยังแรงนี่ ร้อนยันไข่เปียกมันแล้ว
ต้องปันรื้อมั้งครับรู้ด้วยก่อนรู้มั้ง
ร้อนยันไข่เลย
ร้อน
ร้อนยังแรง
ประวัตินี้มันเรื่อง
ไม่รู้
ประวัติ
กูไม่รู้เรื่อง
<laughs> อุตส่าห์จงอย่างนี้
กูไม่รู้เรื่อง โอ้เปลี่ยน
ถามสีแพรก่อนสีแพรเห็นหินยายไหม
เอ็นนี่ยายไหม
เห็นแล้วครับ
ปันรื้อมั้งอยู่
ตอนนี้ก็ไม่เจดูนะเหมือน พอเลยนำเลยเออเหมือนเลย
เมื่อไหร่
แล้วนี่ไปปบเปลี่ยนพุ่งหรือไหม
ไม่ดิ
ใครอ่ะ
ไป
ประมาณ
ประมาณ เอ้เหมือนเจ้าไอ้นั่นประมาณไว้นะตามวงไอ้นะ
อ๋อ มันมาก็ดู
เรื่องวันนาเรือ
มันว่า จะห้องไหมค่ะ
ฮะ
ทาห้องไหม
เอาแมสออก
เอาไปเอาไป
มันว่าทาห้องไหม
ทาห้องไหม ไม่ห้องนั้นทาสีเสร็จแล้วเหรอ
ไม่ทำ
อ๋อ
อันนี้ก็บอกว่า ทา บ่ายโมงอ๋อบ่ายโมงไม่ได้บ่ายโมงไม่ได้ต้องบ่ายโมงจะไปฝั่งโน่น ไปอีกฝั่งนึง กูอ่านก็ไม่ท่องทำ <laughs> เอาแค่น้ำ10 ขวดพอ <laughs> มันก็เอาน้ำมาให้
เออนะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่บนเรือแล้วนะคะกำลังจะ เข้า ขึ้นฝั่งแล้วเรากำลังจะกลับกันแล้วนะคะวันนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะโดนฝนหรือเปล่าเพราะว่าข้างหน้าเรามืดครึ้มและอึมครึมมาก ใครที่อยากจะมาเที่ยวเกาะสมุยนะคะ ก็มาได้นะช่วงนี้แต่ว่าให้เช็คกับโรงแรมให้ดีนะคะว่าโรงแรมไหนเราสามารถเข้าพักได้บ้างถ้าคนที่มาจากพื้นที่สีแดงเราไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วก็ไม่มีใบตรวจโควิดนะคะบางโรงแรมเขาก็จะไม่ให้เราเข้าพักบางโรงแรมก็ให้เข้าแต่ว่า ให้นอนแค่อยู่แต่ในห้องพักซึ่งมันก็ไม่คุ้มกับการมาเที่ยวดูวิวสวยๆเนาะเราต้องเช็คสถานที่ก่อนนะคะว่าโรงแรมไหนเราเข้าได้โรงแรมไหนเราเข้าไม่ได้นะจ๊ะ ดูวิวเลยจ้ามืดครึ้มมาก ทุกคนใส่มีเรื่องจะสารภาพค่ะในคลิปนะคะมีอยู่ตอนหนึ่งค่ะที่ ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้าน คุณพ่อ ที่ร้านคุณพ่อนะคะที่สมุยอ่ะในคลิปไซบอกว่าเป็นอำเภอทับปุด ขอโทษค่ะทรายอะจำผิดไม่ใช่ทับปุดนะคะเป็นบ่อผุดทับปุดนั้นคือที่พังงาเนาะทับปุดอะจะเป็น อยู่จังหวัดพังงาแต่อันเนี้ยเป็นบ่อผุดของสมุยค่ะ แล้วก็ในคลิปอะทุกคนจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมแบบว่าตัดไปตัดมาแล้วก็ ชุด แบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็คือทรายอ่ะไม่ได้ปิดคลิปของแต่ละวัน ก็เลยแบบเปลี่ยนพอวันรุ่งขึ้นปุ๊บใส่ชุดนี้ก็คือเอาคลิปมา รวบให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ แล้วก็ ทรายจะขอปิดคลิปวันนี้เลยเนี่ยกลับมาจากสมุยหลายวันแล้ว แต่ว่าไม่ได้ปิดคลิปในคลิปนั้นไม่ได้ปิดคลิปว่าขอปิดคลิปวันนี้เลยนะคะ ก็ขอปิดคลิปทริปสมุยของรายการเช็คอินวันหยุดนะคะ ขอปิดทริปไว้วันนี้เลยแล้วก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อาจจะผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วย แล้วก็เดี๋ยว คลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวไหนฝากติดตามด้วยนะคะ กับเช็คอินวันหยุดค่ะ
เช็คอินวันหยุด